เบาะแสใหม่ในคดีน้องต่อ ไล่เวลาวงจรปิดพบพิรุธไทม์ไลน์แจ้งความลูกหายตัวไป จากกรณีที่น้องต่อหนูน้อยวัย 8 เดือน ลูกชายของนายสิทธิโชคหรือพุทธวัย 19 ปี และนางสาวนิ่มภรรยาสาววัย 17 ปี หายตัวไปจากบ้าน ในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลหินมูล อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมตั้งแต่ช่วงเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มาถึงวันนี้ก็เป็นเวลากว่า 13 วันแล้วยังไร้วี่แวว ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภาค 7 และสืบสวนภูธรจังหวัดนครปฐมยังระดม ลงพื้นที่หาเบาะแสกันอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไม่พบวี่แวว มีรายงานว่า นายพุทธและนางสาวนิ่มพ่อและแม่น้องต่อได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวไปตั้งแต่เช้าเพื่อนำตัวไปเข้าเครื่องจับเท็จ จนถึงเวลานี้ยังไม่ปล่อยตัวกลับมา ขณะที่บรรยากาศบ้านที่เกิดเหตุตลอดทั้งวันเงียบมาก มีแต่เพียงชาวบ้านที่ออกมานั่งคุยกันบ้างเล็กน้อย ด้านนายสุบินปู่ของน้องต่อให้ข้อมูลว่าพ่อและแม่เด็กออกจากบ้านพักไปตั้งแต่ช่วงเวลา 6 นาฬิกา ถามว่าไปสอบปากคำกับตำรวจ แต่จากข้อมูลที่ได้ตรวจสอบพบว่าตำรวจได้นำตัว พ่อแม่เด็กเข้าเครื่องจับเท็จที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 1 จังหวัดปทุมธานี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดทีมสอบสวนได้เบาะแสใหม่ในคดี โดยมีกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าป้อมจุดตรวจตำบลหินมูล สภ.บางหลวง บันทึกนาทีที่พ่อแม่ของเด็กขี่รถจักรยานยนต์มา2 คน จอดหน้าป้อมจุดตรวจ ซึ่งในภาพจะเห็นว่ามีตำรวจนายหนึ่งยืนอยู่ คือดาบตำรวจปอง เป็นตำรวจที่มีบ้านพักในชุมชน และดูแลป้อมจุดตรวจแห่งนี้ จากเหตุการณ์ตามภาพวงจรปิดเกิดขึ้นช่วงเวลา 8:33 น.ของวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันที่เด็กหายโดยเป็นช่วงที่พ่อแม่ของน้องต่อมาแจ้งเหตุกับดาบตำรวจปองว่าน้องต่อหายตัวออกไปจากบ้านพัก เวลาตามกล้องวงจรปิดขัดแย้งกับไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้ที่พ่อแม่เด็กให้สัมภาษณ์ที่ระบุว่า ลูกหายออกจากบ้านพักช่วงเวลาประมาณ 7 นาฬิกาก่อนที่จะออกจากบ้านพักแจ้งเหตุกับตำรวจแต่หากดูตามเวลาที่ปรากฏในภาพวงจรปิดพบว่าพ่อแม่เด็กมาแจ้งเหตุกับตำรวจช่วงเวลา 8:33 น.ของวันเกิดเหตุซึ่งกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพได้อยู่บนป้ายจุดตรวจด้านหน้าป้อม ส่วนระยะทางป้อมจุดตรวจห่างจากบ้านพักที่เกิดเหตุประมาณ 2 กิโลเมตร จากการสอบถามทางด้านตำรวจได้ให้ข้อมูลว่าตอนที่มาแจ้งว่าเด็กหายทางพ่อแม่เด็กไม่มีท่าว่าจะร้อนรนอะไร สีหน้าดูปกติยิ้มแย้มแจ่มใสมันขัดกับคำสัมภาษณ์ที่พ่อแม่เด็กให้ข้อมูลไว้ อึ้งเลยผลตรวจดีเอ็นเอน้องต่อเด็ก 8 เดือนหายปริศนาพบเป็นลูกลุงแจ้เพื่อนสนิทตา จากกรณีน้องต่อเด็กชายวัย 8 เดือน หายไปจากหมู่บ้านที่หมู่ 6 ตำบลหินมูล อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อย่างปริศนา พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้สัมภาษณ์ว่าเจ้าหน้าที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ทราบข้อเท็จจริง ไม่ว่าจะเป็นการ ใช้เครื่องจับเท็จ นำมาใช้ทั้งหมดโดยประเด็นสำคัญ ขณะนี้คือไม่ทราบแน่ชัดว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่เชื่อว่าสองสามีภรรยารู้กันแน่นอนไม่ใช่คนอื่น ซึ่งตำรวจกำลังเร่งดำเนินการอยู่ พร้อมระบุว่า พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการว่าคดีไหนที่ยังไม่คลี่คลายให้เร่งรัดคลี่คลายทั้งหมดโดยเฉพาะ กรณีเด็กหายไปที่สังคมตั้งคำถามและประชาชนให้ความสนใจอยู่ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าสองสามีภรรยารู้กันนั้นคือเชื่อว่าต้องรู้ว่าเด็กไปไหน ไม่มีคนอื่น ส่วนจะมีคนอุ้มไปหรือไม่อย่างไรนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตั้งข้อสันนิษฐานไว้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำร้าย การทะเลาะกัน หรือการที่พ่อของเด็กอาจไม่ใช่พ่อแท้ๆ กำลังทำการตรวจดีเอ็นเออยู่ ส่วนจะบอกว่าใครมาอุ้มไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง โดยขอเวลาทำงานก่อนเชื่อว่าจะสามารถคลี่คลายคดีได้แน่นอน พร้อมยอมรับว่าสิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้คือไม่แน่ใจว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่จากการสืบสวนมาหลายวันได้ตำหนิทางตำรวจพื้นที่ไปแล้วว่า 10 วันทำอะไรอยู่ โดยจะมีการประชุมและกำชับพื้นที่ครั้ง ว่าคดีนี้ต้องลงไปดูไม่ใช่รอให้ระดับตำรวจลงไปสั่งการ เพราะในพื้นที่มีทั้งผู้บังคับการและผู้กำกับการที่ต้องลงไปดูตั้งแต่วันแรก ไม่ใช่ปล่อยมาหลายวัน พยายามหาความจริงอะไรไม่ได้สักอย่าง ย้ำว่าเรื่องนี้ต้องไขออกมาให้ได้ โดยขอเวลาทำงานสักระยะ ขณะที่นายสิทธิโชคหรือพุทธอายุ 19 พ่อเด็กพร้อมนางสาวพิไลพรหรือนิ่ม อายุ 17 ปีแม่เด็กยังยืนยันว่าลูกถูกอุ้มไป นิ่มเปิดเผยว่าหลังจากเจ้าหน้าที่นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนวันแรกที่พูดว่ามีคนอุ้มลูกไป เป็นชายใส่เสื้อสีเหลือง แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังถามคำถามเดิมๆ ส่วนพ่อก็มาให้ปากคำเพิ่มเติมในวันนี้ และวันนี้ได้เล่าเรื่องราวความจริงที่เกิดขึ้นให้พ่อฟัง และบอกกับพ่อว่าเราไม่ได้ทำ และเราไม่เกี่ยวข้องในปมฆ่าลูกตัวเอง ส่วนเรื่องบัญชีมีเงินเข้า 15,000 บาท ซึ่งเป็นเงินจากประกันสังคม ได้มาในช่วงที่คลอดลูก ได้เงินตอนลูกอายุประมาณ 4 เดือน ประเด็นนี้ก็ตอบเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้ว อยากบอกสังคม ว่านิ่มไม่ได้ทำทุกอย่าง ไม่ได้เอาน้องต่อไปทิ้งน้ำ ไม่ได้ขายน้องต่อ และไม่ได้เอาน้องไปให้ใครเลี้ยง ขณะที่ลุงแจ้อายุ 55 ปี เพื่อนสนิทของพ่อนิ่มหลังถูกตำรวจเชิญไปให้ปากคำและไล่ตามกล้องวงจรปิดยอมรับว่าเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับน้องนิ่มเมื่อ1 ปีที่ผ่านมาก่อนท้องแต่มีการป้องกันโดยการสวมถุงยางมั่นใจว่าน้องต่อไม่ใช่ลูกตนพร้อมยืนยันหนักแน่นว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะวันเกิดเหตุอยู่ในหมู่บ้านตลอดไม่ได้ไปไหน ล่าสุดด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุถึงผลตรวจ DNA ของน้องต่อโดยยืนยันว่าผลตรวจ DNA ระหว่างน้องต่อกับลุงแจ้ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทพ่อตรงกันนั่นหมายความว่าทั้งคู่เป็นพ่อลูกที่แท้จริงไม่ใช่นายพุทธซึ่งจะได้นำลุงแจ้เข้ามาเข้าเครื่องจับเท็จที่กองพิสูจน์หลักฐาน1ด้วยพร้อมกับซักถามและสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง ขณะที่นางรำพึงศรีอย่างนอกอายุ 66 ปีป้าของนางสาวนิ่มเปิดเผยว่า ตำรวจมารับตัวตนที่บ้าน ให้ไปช่วยเกลี้ยกล่อมหลานสาวให้พูดความจริง เนื่องจากตนเป็นญาติผู้ใหญ่ที่ใจเย็นที่สุดซึ่งตนใช้เวลาพูดคุยกับนิ่มอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงพยายามบอกให้พูดความจริงหากรู้ว่าใครเอาหลานไปก็ให้บอกมาแต่นิ่มก็ปากแข็งบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นจากการสังเกตของตนเมื่อวานนิ่มดูเครียดมากเวลาพูดคุยจะไม่สบตานั่งก้มหน้าสายตาลอกแลกถามคำตอบคำซึ่งตนมองว่าแปลกเพราะโดยปกติเมื่อก่อนเวลานิ่มมาหาที่บ้านหรือเวลาพูดคุยกันนิ่มจะมองหน้าและสบตาแต่พอเกิดเรื่องไปคุยกันที่โรงพักพฤติกรรมการพูดคุยจะตรงกันข้ามไปหมด ตนจึงเชื่อว่านิ่มอาจพูดความจริงไม่หมดหรือยังมีบางอย่างปิดบังอยู่ซึ่งตนก็พยายามเกลี้ยกล่อมหลานอย่างเต็มที่แล้วแต่นิ่มไม่ยอมปริปากบอกข้อมูลเลยแม้แต่น้อยจึงไม่ทราบว่านิ่มจะเกี่ยวข้องกับกรณีหลานหายจริงหรือไม่ส่วนตัวขอฝากความหวังไว้ที่ตำรวจด้านนางปัทมาพรภูต้อมอายุ 55 ปีอาของนางสาวนิ่มบอกว่าเมื่อวานตนเองเดินทางไปโรงพักพร้อมกับพี่สาวคือนางรำพึงเพื่อไปช่วยเกลี้ยกล่อมนิ่มแต่นิ่มก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่รู้ไม่เห็นจากการสังเกตอากับกิริยาของนิ่มที่ไม่สบตาและนั่งก้มหน้าตนเชื่อว่านิ่มกำลังโกหกอะไรบางอย่างแต่ไม่ทราบว่าโกหกเรื่องอะไรซึ่งหากถามว่านิ่มรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องลูกหายหรือไม่ส่วนตัวมองว่า 50-50 นิ่มอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้จึงขอฝากถึงนิ่มหลานสาวหากรู้ความจริงอะไรหรือหากรู้ว่าลูกอยู่กับใครก็ขอให้พูดความจริงออกมาทุกคนพร้อมให้ความช่วยเหลือขอเพียงให้เด็กปลอดภัย ส่วนเรื่องเงินจำนวน 15,000 บาทที่ถูกโอนเข้าบัญชีของนิ่ม ตนเชื่อว่าเป็นเงินสงเคราะห์บุตรของประกันสังคม ซึ่งตนเป็นคนแนะนำนิ่มเมื่อตอนตั้งท้องว่าให้นำเอกสารไปทำเรื่องกับบริษัทสถานที่ทำงานของนายพุทธขอรับเงินสงเคราะห์บุตรหลังจากคลอดลูก เนื่องจากนิ่มไม่มีงานทำมีเพียงพุทธคนเดียวที่ทำงาน ดังนั้นจึงต้องทำเรื่องกับบริษัทของพุทธซึ่งจะได้รับเงินหลังจากคลอดลูก ส่วนบัญชีที่รับโอนเงินก็จะไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับว่าบริษัทที่พุทธทำงานนั้นผูกกับบัญชีธนาคารอะไร แต่ตนก็ไม่ทราบว่านิ่มได้ไปทำเรื่องตามที่ตนแนะนำหรือไม่ เรื่องนี้จึงต้องไปถามพุทธสามีของนิ่มน่าจะรู้